เคล็ดลับสำคัญที่จำเป็นของบ้านช่วยส่งเสริมความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง และเพิ่มพูนทรัพย์สินเงินทองให้กับบ้านร่ำรวยได้นั่นคือการจัดหิ้งพระจัดวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งมงคลที่เคารพนับถือบูชา เพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับบ้าน เพิ่มพูนโชคลาภเสริมวาสนาบารมี การจัดทิศของพระที่ดีที่ถูกต้องทำให้บ้านสงบร่มเย็นและอยู่อย่างมีความสุขอีกด้วย มีดังต่อไปนี้ ดังนี้ 1. จัดหิ้งพระโต๊ะหมู่บูชา โดยพระพุทธรูปหันหน้าพระไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือหรือทิศอีสาน นี่คือเรียกว่าทิศเศรษฐี ส่งผลทำให้ประกอบการทำงานธุรกิจกิจการต่างๆ หรือค้าขายใดก็เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองร่ำรวยเพิ่มมากยิ่งขึ้นสำเร็จได้เป็นที่หนึ่ง รวมถึงโชคลาภเงินทองเข้ามาสู่บ้านอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายเลยทีเดียว เพราะทิศนี้เป็นทิศเศรษฐีจึงดึงดูดความร่ำรวย ความมั่งคั่งไหลเข้ามาสู่บ้าน และอาศัยอยู่ในบ้านด้วยความสงบด้วยความสุขสบายร่มเย็น 2. จัดหิ้งพระโต๊ะหมู่บูชา โดยพระพุทธรูปหันหน้าพระไปทางทิศตะวันออกหรือทิศบูรพา นี่คือเรียกว่าทิศราชา ส่งผลทำให้เกื้อกูลหนุนนำเรื่องการงานประกอบกิจการธุรกิจใดๆ ประสบความสำเร็จเจริญก้าวหน้า เจริญรุ่งเรืองใหญ่โต สมดังความตั้งใจทุกประการทำอะไรก็ปราศจากอุปสรรคได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งเป็นทิศแห่งราชาในทุกๆด้าน ทั้งเรื่องหน้าที่การงาน การเรียน การแข่งขัน 3. จัดหิ้งพระโต๊ะหมู่บูชา โดยพระพุทธรูปหันหน้าพระไปทางทิศเหนือหรือทิศอุดร นี้เรียกว่าทิศมัชฌิมาปฏิปทา ส่งผลทำให้กิจการงานธุรกิจใดๆ ผลงานระดับปานกลาง มีความสุขความเจริญ พอกินพอใช้ ไม่รวย ไม่จน ไม่รุ่ง แต่ก็ไม่แย่ เป็นทิศดีปานกลาง มีเงินรายได้ต่อเนื่องจากการทำงานที่ขยันหมั่นเพียรเกิดจากตนเองทำขึ้นมาเท่านั้น แต่ถ้าจะหวังร่ำรวยจากการเสี่ยงโชคลาภก็จะไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ 4. จัดหิ้งพระโต๊ะหมู่บูชา โดยพระพุทธรูปหันหน้าพระไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือหรือทิศพายัพนี้คือเรียกว่าทิศอุทธัจจะส่งผลทำให้กิจการทำงานธุรกิจการค้าใดๆ ผลงานไม่แน่นอน จับโจทย์รวนเร ไม่ได้ผล เพราะทำให้เจอกับอุปสรรคต้องเหนื่อยมาก โดยไม่มีใครช่วยเหลือ จะต้องใช้ความอดทนและความพยายามอย่างมาก จึงจะประสบความสำเร็จได้ 5. จัดหิ้งพระโต๊ะหมู่บูชา โดยพระพุทธรูปหันหน้าพระไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้หรือทิศหรดี นี่คือเรียกว่าทิศวิปัตติสาร ส่งผลทำให้ประกอบธุรกิจการทำงานใดๆ มีแต่ความเดือดร้อนยุ่งยากตลอด ซ้ำยังมีผลกระทบมาสู่ครอบครัวทำให้ตนเองอาจจะต้องเหนื่อยหนักมากเพื่อให้ทุกคนในครอบครัวมีความสุขสบายกันได้ 6. จัดหิ้งพระโต๊ะหมู่บูชา โดยพระพุทธรูปหันหน้าพระไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้หรือทิศอาคเนย์นี่คือเรียกว่าทิศปฐมส่งผลทำให้ประกอบกิจการธุรกิจการทำงานใดๆไม่สู้ดีนักไม่ดีเท่าที่ควรจะเป็นทำอะไรก็ไม่ค่อยเจริญโชคลาภผลตกต่ำมีแค่พอมีพอกินพอใช้แค่นั้นนับว่าเป็นทิศไม่เหมาะสมในการตั้งหันหน้าพระ 7. จัดหิ้งพระโต๊ะหมู่บูชา โดยพระพุทธรูปหันหน้าพระไปทางทิศใต้หรือทิศทักษิณนี่คือเรียกว่าทิศจันทานส่งผลทำให้ประกอบกิจการธุรกิจการทำงานใดๆก็ตามจะติดติดขัดขัดแสนยากลำบากลงทุนไปมักได้ผลประโยชน์ไม่คุ้มค่าเป็นทิศที่ทำให้เจ้าของบ้านคนในบ้านต้องเหน็ดเหนื่อยหนักมากจากการทำงานด้วยน้ำพักน้ำแรงของตนเองและจะก้าวหน้ามั่นคงอย่างช้าๆแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป 8. จัดหิ้งพระโต๊ะหมู่บูชา โดยพระพุทธรูปหันหน้าพระไปทางทิศตะวันตกหรือทิศประจิมนี่คือเรียกว่าทิศกาลกินีส่งผลทำให้กิจการทำงานใดๆไม่เป็นมงคลต้องพบเจอกับอุปสรรคและเหนื่อยยากลำบากมากอย่างต่อเนื่องและควรระมัดระวังภัยอันตรายจะเกิดขึ้นด้วยประการต่างๆซึ่งไม่ดีเลยไม่เป็นมงคลเลยทิศตะวันตกจึงไม่ควรหันหน้าพระไปเพราะมีความเชื่อว่าทำให้ชีวิตตกต่ำไม่เจริญไม่ก้าวหน้าเลยนั่นเองและมีข้อควรระมัดระวังที่เราควรทราบอีกอย่างก็คือห้ามวางของไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บูชาทิ้งไว้นานเกิน3วันท่านใดไหว้พระไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านหรือไหว้เจ้าที่เจ้าทางควรทราบว่าห้ามวางของไหว้บูชาไว้นานเกิน3วันเด็ดขาดและหากเมื่อไหว้ด้วยของสดเช่นอาหารดอกไม้ผลไม้แต่ไม่สะดวกเก็บเนื่องจากไม่อยู่บ้านก็ใช้วิธีจุดธูปแล้วรอจนธูปหมดแล้วก็ ยกลาได้เลย เนื่องจากการวางของไหว้ทิ้งไว้นานเกิน 3 วัน ถือว่าเป็นการลบหลู่ เชื่อว่าอาจส่งผลทำให้คนรอบข้างไม่อุปถัมภ์เวลาที่คุณเป็นหนี้ และจะไม่สามารถหลุดพ้นจากสภาพหนี้ได้เลย นั่นเองค่ะ ท้ายสุดนี้ อย่างไรก็ตาม ถ้าได้ทำตามแล้วชีวิตดีมากขึ้นตามมา เจริญก้าวหน้า ร่ำรวยมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ เลยล่ะค่ะ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆ คนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทอง เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ